สวัสดีครับ พบกับช่อง Funny Time Jr กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะกลับมา รีวิวในตัวของซูเปอร์แมนตัวนี้นะครับ ซูเปอร์แมนตัวนี้เป็นซูเปอร์แมนในเวอร์ชัน comic นะครับ ไม่ใช่ เวอร์ชัน movie นะครับ ก็คือตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลว่าตัว ซูเปอร์แมนตัวนี้จะอยู่ใน Earth ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้ายังไงถ้ามีคนดูแล้ว รู้ว่าอยู่ Earth ที่เท่าไหร่ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ ในตัวซูเปอร์แมนตัวนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของแถมกันก่อนเลย ซึ่งของแถมที่มากับซูเปอร์แมนตัวนี้มีแค่ มือคู่นี้กับคู่ที่อยู่ที่ตัวแค่นี้เองครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดมือนะครับ ก็ มันโฟกัสไหมเอ่ยนี่ ก็ลงงานมาก็ โอเคนะครับ พอประมาณ ผมว่าลงสีเนื้อโอเค paint สีเนื้อโอเค แต่ว่า ในบางจุดเรายังเห็นเป็นรอย เหมือนพลาสติก เส้นพลาสติกอยู่เห็นไหมครับ แต่ก็โอเคทำออกมาได้เนียบอยู่เหมือนกัน โอเค ทีนี้ เรามาดูในส่วนของตัวซูเปอร์แมนอันนี้กันเลยส่วนของหน้าก่อนนะครับ การ paint หน้าก็โอเคนะครับ paint มาได้ โอเคดูดีอยู่ มีจะงอยตัว S ที่ผมด้วยนะครับ นี่ข้างหลัง ด้านบน ในส่วนของ แขนกับช่วงท่อนบนนะครับ ช่วงตัวแล้วก็แขน ผมว่าโอเคนะครับนี่ก็ดูดีเลยทีเดียว เห็นเป็นจุดรอยอันนี้หนึ่งอ๋อไม่ใช่มันคือฝุ่นนะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ ก็จะมี รายละเอียดตรงผ้าคลุมเป็น ซูเปอร์แมนนะครับ ตาสัญลักษณ์ของซูเปอร์แมนอยู่ตรงข้างหลังผ้าคลุมนะครับ ก็ ตัวผ้าคลุมซูเปอร์แมนก็ไม่ใช่เป็นผ้านะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนิ่มนะครับ เป็นยางนิ่ม นี่ผมอยากให้ดูตรงนี้ ตรงเนี้ย ผมไม่ทันสังเกต มันน่าจะเป็นเหมือนกับว่า ตัวยางตัวพลาสติกเนี่ยมันเหมือนมันเสื่อมคุณภาพครับ เนี่ยมันเลยเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไม่น่าจะแก้ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรเป็นนิดเดียว คือถ้าดูไกลๆมันก็พอจะกลมกลืนอยู่ ดูไม่ค่อยรู้นะครับ โอเค นี่ลองมาขยับกันดูนะครับ ก็หมุนได้ ซ้ายขวานะครับ ตามปกติเลย เงยขึ้น เงยขึ้นได้ประมาณนี้ ลงได้ประมาณนี้เองนะครับ โอเค แล้วก็แขน แขนหมุนได้ หมุนได้โดยรอบ นะครับ ต้นแขน แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้งอ งอได้นะครับ งอได้ประมาณนี้ นี่เข้าถึงหัวเลยนะ แต่ว่าตรงในส่วนข้อมือ รู้สึกว่าจะหมุนได้อย่างเดียว นะครับ งอไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือ สามารถ ที่จะ หักแบบนี้ได้นะครับ งอแบบนี้ได้ แล้วก็ หงายไปข้างหลังได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็หมุนข้างล่างตรงนี้หมุนได้นะครับ ตรงเอว นะครับ แล้วก็อันนี้เงยมาประมาณนี้ ต้นขานะครับ สามารถยืดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ด้านหลัง โอเคครับ ก็พอไปด้านหลังนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ในส่วนของต้นขาตรงนี้สามารถหมุนได้โดยรอบนะครับ มันสามารถหมุนได้แต่ผมขออนุญาตไม่หมุนแล้วกันนะ ผมกลัวมันหลวม โอเค ตรงนี้งอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้อเท้าตรงนี้ รู้สึกจะหมุนไม่ได้นะ แค่ ขึ้น ลง นะครับ ได้ขนาดนี้นะ แค่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว เรา ไปดูเปรียบเทียบในส่วนของ ความสูงนะครับ ของงานค่ายต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวซูเปอร์แมนตัวนี้กันนะครับ โอเคครับ เรามาดูความสูงของซูเปอร์แมนตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะอยู่ ความสูงที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่นะครับ ซูเปอร์แมนตัวนี้ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นิ้วนะครับ ประมาณ 6.5 นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่เลข6เลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นครึ่งหนึ่ง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบของระหว่างงานค่ายอื่นกันนะครับ นี่นะครับ งานทางซ้ายมือจะเป็น ตัวของ Hellboy นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น แบทแมนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า Hellboy เนี่ยจะดูตัวสูงใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ กว่า 2 ตัวนี้นะครับ แล้วกว่าตัวของซูเปอร์แมนแล้วก็แบทแมนนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบทแมนเนี่ย จะดูตัว เหมือนจะดูตัว ประมาณเท่ากับซูเปอร์แมนไม่ก็อาจจะตัวเตี้ยกว่านะ แต่ความหนาก็น่าจะพอๆกันด้วย นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูงานอีก 2 ตัวนะครับ โอเค ทีนี้จะเป็น งานของ Black Series ด้านซ้ายนะครับ งาน Star Wars นะครับเป็นตัวอาจารย์วินดูนะครับผม แล้วก็ทางขวามือจะเป็นงานจากค่าย Marvel Legends นะครับ ก็เป็นตัวทออ้วนนะครับ ในส่วนของความสูงเราจะเห็นได้ว่า ในตัวของทอนะครับ และ ผมว่าน่าจะทอนะ ทอน่าจะสูงพอๆกันกับซูเปอร์แมนเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องความหนาเนี่ยน่าจะยกให้ทออ้วนนะครับ เพราะว่ามันอ้วนนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอาจารย์วิดูจะ ตัว เตี้ยกว่านิดนึงนะครับ ตัวเตี้ยกว่านิดนึง แต่ ตัวบางตัวหนานี้อันนี้เราตอบไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากอาจารย์วิดูเนี่ยมีการใส่ ชุดคลุมนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยทำออกมาหนา นะครับ แต่คิดว่าน่าจะดู ความหนาน่าจะดูพอๆกับซูเปอร์แมนนะครับ แล้วก็แต่อาจจะตัวเตี้ยไปหน่อย นะครับ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับซูเปอร์แมนตัวนี้นะครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อซูเปอร์แมนตัวนี้มาเพราะว่า ในตอนนั้นเนี่ย figure ในเวอร์ชัน movie เนี่ยก็คือมันทำออกมาเนี่ยหน้าตา ไม่เหมือนกับตัวนักแสดงเลย มันทำหน้าตามาได้แบบอุบาทว์มาก ก็เลยไม่ตัดสินใจซื้อนะครับ ก็เลยซื้อเป็นในตัวของ Dc comics มานะครับ ซึ่งมันทำออกมาได้สวยกว่า แต่ณตอนนี้เนี่ยผมเห็นตอนนี้มันที่มันมีกระแส ที่มันเป็น wave ของ Justice League ใน Movie ครับ Snyder Cut อะ ที่มี figure ออกมาเนี่ย ก็คือผมดูแล้วอะ ตัวใหม่เนี่ยทำออกมาได้หน้าเหมือนมากนะครับ ในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ทั้งตัว body ทำมาออกมาได้ดีเลย นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจนะ ผมอาจจะไม่ซื้อในตัว ของซูเปอร์แมนตัวนั้นมาซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าซื้อเนี่ยมันอาจจะเป็นในเวอร์ชันชุดดำนะครับ มันมีตอนเนี้ยที่มันออกมาเนี่ยมันมีในเวอร์ชันเป็นชุดซูเปอร์แมนแบบปกติแบบชุดแบบเนี้ยเลยครับ แต่ว่าเป็นแค่หน้านักแสดงตัวจริงแค่นั้นเองกับในชุดของเวอร์ชันสีดำถ้าผมซื้อคงจะเป็นเวอร์ชันสีดำเพราะมันได้ดูแตกต่าง แต่คิดว่าความเป็นไปได้น้อยที่อาจจะซื้อ ในตัวของซูเปอร์แมนมานะครับ เพราะว่าฝั่ง DC เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมอาจจะไม่เก็บแบบซ้ำอะไรเยอะนะครับ อาจจะเก็บ ตัวไหนมีตัวไหนก็เก็บตัวนั้นตัวเดียวเลย ถ้าจะซื้อคือซื้อเป็นตัวในตัวละครอื่นก็คืออย่างเช่นเป็นโรบินเป็นไนท์วิงเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับผม ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยังไงฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ Funny Time Jr นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ